สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้อยู่กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็ ออกงานนะ ออกงานกับทีมงานนะครับผมเจ้าหลิวกงนะครับผม ขอบคุณไปยังพี่ชายด้วยนะครับผมที่เรียกใช้งานนะครับผม ก็ เป็นโครงงานเกี่ยวกับ เสาไฟฟ้านะเสาไฟสว่างครับผม งบประมาณเข้ามาใหม่ครับผมเปลี่ยนเสาไฟ จากเสาเล็กๆนี่เป็นเสาใหญ่แล้วนะครับผมก็ งบประมาณจากทางหน่วยงานต่างๆนี่ <laughs> อนุมัตินะครับผมก็ วันนี้พี่ชายเรียกใช้รถดั้มนะครับผม เรียกใช้รถดั้มนะครับก็ จำเป็นต้อง ขยาย <laughs> เอาดิน ถอยดินไปไว้ที่อื่นนะครับผมเพราะว่า ต้องขุดบ่อนี่เป็นหลุมตอหม้อลึก อยู่หลายเมตรนะครับผมนะ น่าจะประมาณ5 เมตรได้นะครับผมนะก็ มาอยู่กับทีมงานของพี่ชายนะเจ้าของกลุ่มนะเจ้าของกลุ่มรถแมคโครนะครับผมกลุ่มรถแมคโครเล็กนะครับ เรียกใช้งานนะครับผมวันนี้ นี่นะครับ หลิวกง 903 5F นะครับผม คันนี้ก็จัดมาได้ประมาณ5 เดือนนะครับผม5 เดือนใหม่แกะกล่องเหมือนกันนะครับผม นี่ ทุกคน <laughs> นี่ ใช้งานดีครับผมนะครับ รถขุดรุ่นนี้นะครับผม บุ้งกีตัวนี้ ใหญ่กว่าค่ายอื่นเลยนะครับผมอยู่ประมาณ 6.5 นะครับผม65 เซนนะครับ ใหญ่มากๆนะทุกคน นี่ ตักดินขึ้นดำนี่ สบายๆนะครับ การทำงานของเขาก็คล่องตัวนะครับผม บุ้งกีใหญ่ครับรุ่นนี้ หลิวกงใช้เครื่องยนต์ของยันมานะยันมา น่าจะประมาณ27น่าจะประมาณ27แรงม้านะครับผมนะครับ คล่องตัวอยู่นะครับผมคล่องตัวอยู่ครับ ก็ถือโอกาสได้มาดู เขาทำงานกันด้วยครับผมนะเพราะว่าเราก็น้องใหม่ในวงการนะครับผม ออกแมคโครมาก็เข้าเดือนที่5แล้วนะครับ เข้าเดือนที่5แล้วนะครับ ก็ เอาดินออกนะผมบ่อ ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่มากนะครับ ก็ขุดมาแล้วครับผมประมาณ 4-5 หลุมนะครับผม วันหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ2หลุมนะฮะเพราะว่าหลุมใหญ่ หลังจากขุดหลุมเสร็จ นี่ครับท่านผู้ชม ผลงานเจ้าหลิวกงนะครับ นี่ คนขับนะพี่ชายนะครับผม โอ้ฝีมือนะ ฝีมือใช้ได้เลยครับผมนี่ ขุดหลุมตอหม้อ เสาส่องสว่างนะครับผมนี่ครับ โอ้โห ขุดขนาดนี้เลยนะฮะ บุงกี65ฟันปีศาจให้เปลี่ยนฟันใหม่เหรอพี่ ฮะใช้ฟันนี้เลยนะ โอ้ฟันนี่แจ๋วเลยนะ ใช้ฟันปีศาจฮะ ไม่ต้องแยกเลยฮะ สุดยอด วันครึ่งวันนี่หลุมหนึ่งครับผมนี่สุดยอดเลยนะ ไม่ต้องแยกเลยแบบนี้ ไม่ใช่เราจะต้องใส่ฟันแบบนี้เหรอ ฮะ <laughs> เขาใช้ฟันไหนฟันแหลม ไม่ต้องแยกเลย
ขอไม่ยอมให้บอกฟันไม่มีขอฟัน
โอ้สุดยอด แล้วก็ตีแบบเลยนะ
สงสัยช่างจะอยู่ยาว
ยัดในยัดใน
ตีแบบครับผมตีแบบข้างใน
ให้ฟังด้วยนะ
เรียกว่า เทลีนเลยฮะ
ตอกเลยนะตะปูเนี่ยมีรูอยู่แล้วเนี่ย
นะครับ เอาประมาณนี้ครับผมนะครับ สุดยอดสุดยอด